สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน RoV และกิจกรรม RoV เดือดที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม มาวันนี้ก็เปิดเกมเหมือนเดิมครับ ไม่มีกิจกรรมอะไรอีกแล้วเงาๆอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าด้วยความคันไม้คันมือของผมผมก็เข้า ID ลองไอตัวที่สุ่มโกโจเมื่อวานน่ะ ก็มากดดูทุกคนผมอ่ะตอนแรกไม่ได้รับแบบอะไรของฟรีนะ กดไปกดมาอ้าว มันถึงขั้นนี้เฉยแบบ มันมาแล้ว2อันนึกออกปะ แล้วก็ผมก็มือซนไปกดอีกทีนึงแล้วแบบผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวันนี้มันติดคริรัวๆวะหรือว่ามันล่อซื้อแล้ววะอันเนี้ยมาถึงจุดนี้นะครับผมเสียไปทั้งหมด150คูปองโดยประมาณนะผมก็เอาแล้วโดนแล้วหรือยังไงนะมันล่อซื้อชัดๆนะครับก็เลยแบบ อ่ะโอเควันนี้ก็จะสุ่มไบรอนนะครับแบบ ประหยัดเหมือนเดิมนะครับผมแบบว่า กดแบบประหยัดสุดๆไม่เอา day one นะว่ามันจะกดยังไงนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับว่าณตอนนี้ผมเอา day one นะแบบรีบๆนะครับผมเสียไปทั้งหมด 4,600 มั้งผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับแต่ชั้นสุดท้ายชั้นที่5เนี่ยผมโดนไปทั้งหมด 1,900 นะครับชั้นที่4ผมโดนไปทั้งหมด 1,200 2 ชั้นเนี่ยก็ 3,100 นะครับแล้วชั้นที่3นะครับผมโดนไปอีก800เต็มที่ก็คือ 3,900 โดยประมาณไม่คิดว่าไม่เกินนี้ผมคิดว่าถ้าใครสุ่มถึงตรงนี้นะครับจะตกแพ็คร้านแบบเกลือๆเลยนะอยู่ที่ประมาณ 2,890 บาท 3,720 คูปองอันนี้น่าจะพอแต่ว่าวันนี้ดวงผมมันมาติดคลิรัวๆเว้ย ซึ่งมันก็ควรเอาเพราะผมได้กรอบนะครับแต่ว่าถ้าใครพิจารณากันเอาเองครับความอยากของแต่ละคนไม่เหมือนกันเป้าหมายของชีวิตแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเดี๋ยวไบรอนอีก ไม่กี่วันมันก็จะมี skin เติมปองต้นเดือนมาให้ใช้อยู่แล้วนะครับก็ใช้ skin นั้นได้นะครับแต่ถ้าใครแบบพอมีกำลังเหลือลงทุนอะไรเรียบร้อยแล้วอยากตอบสนองความอยากของตัวเองก็มาจัดกันได้แล้วก็มัน skin แพงเพราะฉะนั้นหาร้านที่ไว้ใจได้เช่นร้าน Gor Or For นะครับผมก็ยังไงก็มาอุดหนุนกันได้ครับมีทางแชทและทางเว็บไซต์ใช้เพียง Open ID ที่เป็นตัวเลขยาวๆนะครับไอที่ UID ไอเขาเรียกว่าอะไรวะ Full ID ที่มันมีตัวหนังสือปนๆไม่เอาเอาตัวเลขยาวๆแค่นั้นนะครับ ไปวันนี้เราเริ่มด้วย 3,823 ยังไงก็พอนะ แล้ววันนี้ดวงมันติดคีด้วยนะครับขอบ3823อ่ะผมจำเลขนี้ไว้ก่อนไป ไม่แสดงอีกอยู่แล้วนะครับไปเลยฟันครับ90เนี่ย มันได้เยอะเว้ยมันเหมือนมันเยอะอะนะ มาบ72อันนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็พอถึงอันเนี้ย สะดวกกดครั้งเดียวก็กดแต่สะดวกกด10ครั้งก็ได้เพราะว่าเหมือนผมเคยพูดแล้วว่ากาลีน่ามันใจดีว่าเตะ HP ลดใช้กี่ครั้งมันก็จะตัดจำนวนครั้งเท่านั้นนะครับมันไม่ได้เก็บ190นะอย่าง ดูง่ายๆว่าผมมี3443เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันลดไป190เนี่ยแปลว่ามันเก็บหมดนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันก็เก็บไม่หมดอะ KO you win นะครับเตะอีก2ครั้งเองแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยเห็นป่ะมันค่อนข้างแฟร์นะ ขอได้ไหมล่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะครับนั่นคือโปรไฟล์มันเป็นแบบขยับจุกจิกจุกจิกนะสวยโปรไฟล์นี้สวยเลยนะครับ ก็ยังทุกคนไปชั้นที่4นะครับ เนี่ยเห็นป่ะชั้นที่3ผมหมดไป400คูปองนะ มันแปลกมาก มันแบบ เนี่ยมันเตะได้ทีละ80 ID นู้นนะ60 40 45โอ้โห โอเค แต่มันจะดีกว่านี้ถ้าเกลือมันแลกเกลือได้นะครับเนี่ยผมเตะไป3ครั้งละ4ครั้ง5ครั้งโอ้โห โอ้5ครั้งก็950คูปองนะ ไปคิดว่า KO ไหม โอ้80นะครับ ตามนั้นเลยนี่ก็ โอ้โห นี่เตะ3ครั้งเมื่อกี้ damage หายไปหมดนะครับ ถึงจุดนี้นะ ผม ก็ยังไม่ได้ผมหายไปอยู่ที่ 1,600 นะครับตั้งแต่ชั้นนู้นมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกลือสุดของชั้นนี้คือ 1,900 นะที่ผมเคยพิสูจน์มาแล้วนะครับก็ตามนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเลย68นะครับอันนี้เริ่มเกลือแล้วนะ66เอ้ย มันเอาเราชั้นสุดท้ายอีกแล้วนะ ไปคิมั่งไหมล่ะ โอ้โหหนักหนักนะครับ หนักนะครับเอาละเอาละบับเข้าไป บึกเข้าไป92ครับ ดีๆหน่อยไอ้น้องดีๆหน่อยโอ้โห ไม่ตัวมันแข็งยังอะ70นะครับ อีกทีเดียวพอไหม หมดตูดนะครับผมเรียบร้อยนะ1 2 3 4 5 8ใช้8ครั้งอะ สรุปเลยได้ไบรอนมาเรียบร้อยนะครับผมยินดีด้วยได้รับยูจิชนาดะนะครับซึ่งผมถ้าใครกดเท่าผมนะมันก็จะอยู่ที่ นั่นแหละประมาณ 3,700 คูปองนะครับซึ่งชั้นหลังๆนะผมเกลือนะครับ ก็ถ้าใครกดถึงผมแพ็คร้านกอฟอที่แบบเหมากระหน่ำเหมาสุดเหมาตึงนะครับก็อยู่ที่ 2,890 บาทนะ ก็ใช้เยอะกว่าโกโจเมื่อวานอีกนะครับใครอยากเลือกตัวไหนก็ตัวนั้นนะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วผมเลือก2ตัวไปเดี๋ยวไปรับ skin ให้ดูก่อนว่าทำไมผมถึงเลือก2อันนะครับ ขออนุญาตไม่รีวิวเอฟเฟกต์อะไรนะ เพราะว่าไปดูในคลิปรีวิวนั้นได้เลยซึ่งผมว่ามันก็เป็น skin ที่สวยอะ collab มันก็หายากนะครับผม นี่ตามนี้เลยว้าว ปังเข้าไปครับ ระเบิดเข้าไปโอ้โห นี่ โอเคหมัดไฟก็เป็นการหักเหของแสงต่างๆนานานะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ID นี้ก็มีมูลค่าอยู่ตรงนี้นะมี skin ของตัว Jujutsu Kaisen ครบเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีอีก796 skin ให้ได้เลือกเล่นเรียกว่าฉ่ำแบบฉ่ำเวอร์ดีกว่าเดี๋ยวดู skin ที่ขาดของ ID นี้แล้วกันนะ ผมดูให้ดู skin ที่ขาดนะมันก็ไม่ได้ขาดอะไรที่แบบหนักหนาสาหัสแต่ก็มีหนักหนาสาหัสแหละเนี่ยเห็นไหมไอตัวดาบพิฆาตอสูรเนี่ยผมไม่ได้เก็บนะแล้วก็บัตเตอร์ไฟที่มันไม่กลับมาแล้วนะครับผม สำหรับเรื่อง Sword of Art นะ แล้วก็จะมีเดี๋ยวพวก Miracle เนี่ยเข้าใจว่า Mystery Box เนี่ยกวาดแบบฉ่ำๆนะครับผมแล้วก็นาคอสเนี่ยผมก็ได้สุ่มไอตัวนาคอส เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนักมายากลใช้ไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้สุ่ม Dimension แล้วก็คิรัวนะครับผม เยน่าเนี่ยก็ยังขาดนะครับอันนี้คือที่ขาดนะ ตามนี้เลยไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวแบบทุเรนกระบี่เนี่ย Mystery Box อาจจะวนกลับมาก็ได้นะครับเนี่ยทุเรนหุ่นยนต์เนี่ยยังไงเดี๋ยวก็ได้แต่เรามีโกโจใช้แล้วทุกคนนึกออกปะ นะครับ แล้วก็ มาโจเฮเมะเนี่ยที่อาจจะยังเหลือนะโอเคก็ แล้วแต่ตัดสินใจเวเลสอาจจะยังไม่มีตัว Dragon Legacy ครับแต่ว่ามีกิโมโนใช้แล้วนะ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับผมใครสะดวกก็เนี่ยที่เหลือก็คือมีแล้ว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 ไปเกือบ800 skin นะ ไป นะครับผม เดี๋ยวขอไปรับ ไอของที่แบบว่า มันได้เพิ่มเติมก่อนนะครับนี่ถ้าเราสะสมครบ3อันนะครับมันจะได้กรอบอันหนึ่งซึ่งแบบพิเศษมากๆนะนี่ เนี่ยเป็นกรอบวิบวับอันนี้เดี๋ยวผมไปใส่คู่กับรูปโปรไฟล์ของยูจิให้ดูนะว่ามันเท่ขนาดไหนนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นแก๊งโปรไฟล์ของ Jujutsu Kaisen นะครับผมก็มาโดนกันได้ที่ร้าน Gor Or For นะครับเข้าใจว่า แบบเกลือเกลือเกลือสุดๆนะครับก็เป็น 2,890 ของสำหรับยูจินะครับของสำหรับทูเลนถ้าใครสุ่มมาไกลแล้วเนี่ยก็ประมาณแพ็คเดียวกันนะครับ คือไม่เกินนี้นะเข้าใจว่าใครสุ่มแบบสุ่มมาสุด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 แบบกดฟรีนะสำหรับโกโจก็จะประหยัดอีกก็เข้าใจว่า 2,890 2 แพ็คแต่ว่าราคามันจะลดอีกมันจะตรงอีกแพ็คนึงผมจำราคาเป๊ะๆไม่ได้น่าจะ 5,760 บาทนะได้กี่คูปองไม่รู้ 7,440 มั้งแพ็คเนี้ยคือ2 skin ได้แน่นอนแต่ว่าถ้าดวงดีก็ถูกกว่านั้นนะครับก็ค่อยๆหรือค่อยๆเติมในเว็บไซต์ก็ได้นะแล้วก็ฝากนิดเดียวเลยครับกิจกรรมมันหมดวันที่30ตอนเที่ยงคืน เพราะฉะนั้นเติมไว้ก่อนกิจกรรมหมดเป็นแบบหลักชั่วโมงก็จะดีนะครับ อย่ามาเล่นกันหลัก 10 นาทีที่กิจกรรมมันจะหมดนึกออกปะเล่นกัน 3 คนยังไงก็เติมไม่ทันอยู่แล้ว เพราะว่ามันต้องกด 1,000 หลายๆแพ็คนึกออกปะเติมที่เว็บไซต์เผื่อเวลาให้เว็บมันทำงานสักชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยยังไงก็ไม่เกินเนื้อ เผื่อแบบจังหวะมันมีปัญหาเรียก API แล้วมันตอบกลับมาแล้วแบบมันสมกึกสมกักอะไรเงี้ย ร้านก็จะได้แก้ปัญหาให้ทันนะครับผม อ่ะโอเค หมดทุกกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For ครับ พรุ่งนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็น Valor Pass ล่วงหน้านะครับ ก็จะมารีวิวให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ วันนี้หมดครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบายหมาjujusu เล่นไป2 ID เด้อ